เจ็ด มาตรการเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โครงการปลอดบุหรี่ ปลอดเหล้า ในโรงเรียนบ้านคาวิทยา โรงเรียนบ้านคาวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ประจำอำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาราชบุรี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ห้าสิบสาม คน ซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการเขมิกาจุลาลม และรองผู้อำนวยการอรรถชัยมัจฉาเดช โรงเรียนบ้านคาวิทยา ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านคาวิทยา ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ดำเนินงานตามโครงการดังกล่าว จนสามารถผ่านการประเมินในระดับทอง โดยมีการดำเนินงานที่สอดคล้องกับ เจ็ด มาตรการ เพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดังนี้ หนึ่ง การกำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคาวิทยา มีการกำหนดนโยบายในแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เป็นโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รวมถึงเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พร้อมทั้งมีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและประชาชนทั่วไป ได้รับทราบการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตามแผนงานที่วางไว้ผ่านช่องทางของสื่อโซเชียลมีเดีย เช่น เว็บไซต์ของโรงเรียนบ้านคาวิทยา กลุ่มไลน์ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน และกลุ่มไลน์ห้องเรียน เป็นต้น สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านคาวิทยา ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อกำหนดแนวทางในการดำเนินงานที่ชัดเจน โดยได้มีการดำเนินงานเบื้องต้น ด้วยการสำรวจจำนวนของผู้สูบ และมีการสำรวจจำนวนผู้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกภาคเรียน ภาคเรียนละอย่างน้อยสองครั้งทุกห้องเรียน ทั้งนี้จากการสำรวจถ้าพบผู้สูบผู้ดื่ม ทางโรงเรียนได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ไว้คอยให้คำปรึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จะดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ผู้สูบและผู้ดื่ม ที่มีความต้องการเลิกสูบเลิกดื่ม สามารถเลิกได้อย่างแท้จริง สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านคาวิทยา มีการจัดสภาพแวดล้อมต่างๆ ภายในบริเวณโรงเรียน เพื่อประชาสัมพันธ์ถึงการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงการให้ความรู้ถึงโทษและพิษภัยของบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีการติดเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างชัดเจน บริเวณทางเข้าออก บริเวณอาคารเรียน และห้องน้ำของนักเรียน สอง จัดป้ายนิเทศความรู้ ประชาสัมพันธ์ถึงมาตรการควบคุม และห้ามปรามมิให้มีการสูบบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในห้องเรียน และในสถานศึกษา สาม เฝ้าระวังมิให้มีการสูบบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา สี่ การสอดแทรกเรื่องผลกระทบและโทษของบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนบ้านคาวิทยาได้กำหนดให้มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ โดยบูรณาการให้มีการสอดแทรกความรู้เรื่องผลกระทบและโทษของบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน และกำหนดให้มีการจัดกิจกรรมนอกหลักสูตรที่ส่งเสริมให้นักเรียนเลิกสูบบุหรี่และเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านคาวิทยาได้กำหนดให้คณะกรรมการนักเรียนของโรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีหน้าที่ในการเฝ้าระวัง การป้องกันการสูบบุหรี่และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียน รวมถึงมีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ รณรงค์ และชักชวนเพื่อนนักเรียนและบุคคลในครอบครัวให้เลิกสูบและเลิกดื่มอย่างเป็นรูปธรรม เช่น นักเรียนจัดทำโครงสร้างองค์กรห้องเรียนสีขาว จัดทำป้ายนิเทศต่อต้านพิษภัยยาเสพติด รณรงค์เลิกสูบ เลิกดื่ม ทำจดหมายถึงพ่อแม่ งดดื่มแอลกอฮอล์ และจดหมายขอบคุณที่พ่อแม่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านคาวิทยา มีการคัดกรองนักเรียนเพื่อสำรวจข้อมูลของผู้สูบและผู้ดื่ม รวมถึงการรวบรวมข้อมูลของกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันมิให้มีการริเริ่มสูบและดื่มตั้งแต่ต้น มีการช่วยเหลือผู้ที่มีความต้องการเลิกสูบเลิกดื่ม โดยการให้คำปรึกษาเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียน และส่งต่อนักเรียนดังกล่าว เข้าสู่ระบบบริการเลิกสูบเลิกดื่ม ตามความเหมาะสมและกิจกรรมที่ช่วยรณรงค์นักเรียนในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น ดนตรีต่อต้านยาเสพติดงดสูบงดดื่ม การตอบคำถามต่อต้านยาเสพติดงดสูบงดดื่ม เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียนบ้านคาวิทยา มีการติดต่อประสานงานกับผู้ประกอบการร้านค้าภายในชุมชนรอบบริเวณของโรงเรียน โดยขอความร่วมมือผู้ประกอบการมิให้จำหน่ายบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่นักเรียนในทุกกรณี รวมถึงมีการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ถึงโทษของการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปยังชุมชน โดยให้คณะทำงานเป็นผู้ดำเนินการ เช่น การรณรงค์กับชุมชน อำเภอบ้านคา สถานีตำรวจภูธรบ้านคา สาธารณสุขอำเภอบ้านคา ร้านบ้านคาศึกษาภัณฑ์ เป็นต้น โรงเรียนบ้านคาวิทยา ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการเขมิกาจุลาลม และรองผู้อำนวยการอรรถชัยมัจฉาเดช จะดำเนินกิจกรรมร่วมกับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านคาวิทยา ในการส่งเสริมให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเต็มศักยภาพและมีประสิทธิภาพเพื่ออนาคตของนักเรียนและประเทศชาติต่อไป
วันที่เธอล้มลงจิตใจสับสนมองไปทางใด มีแต่ปัญหายังค้างคาใจเหลือไว้ให้จำอยู่ อยากบอกเธอจงรู้ว่ายังมีฉันอยู่เคียงข้างกัน จะสุขจะทุกข์เพียงใดไม่หวั่นพาเธอสู่ฝัน วันที่อ่อนแอแม้จะเดียวดายอย่าไปหลงพึ่งยา เหล้าบุหรี่ไม่นำพาโปรดจงหยุดเสพมัน Please, please, want you just say no. Please don't go to hell. I believe in you with strong and heal your eyes. Don't cry, smile with me.
วันที่อ่อนแอแม้จะเดียวดายอย่าไปหลงพึ่งยา เหล้าบุหรี่ไม่นำพาโปรดจงหยุดเสพม
Please, please, want you to say no. Please don't go to hell. I believe in you with strong and hear you lie. Don't cry, smile with me. Please, please, want you to say no. Please don't go to hell. I believe in you with strong and hear you lie. Don't cry, smile with me.